ในโลกของเทคโนโลยีทางทหารที่พัฒนาอย่างก้าวกระโดด เครื่องบินขับไล่ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ ความเร็ว และการควบคุมท้องฟ้าอย่างแท้จริง หลายประเทศต่างแข่งขันกันเพื่อสร้างเครื่องบินที่ล้ำสมัย แข็งแกร่ง และอันตรายที่สุด หนึ่งในตำนานที่ผู้คนรู้จักกันดีคือ Lockheed Martin เอฟ ยี่สิบสอง Raptor จากสหรัฐอเมริกา เครื่องบินล่องหนที่ถูกออกแบบมาเพื่อความเหนือชั้นในอากาศ ไม่เพียงแค่รวดเร็ว แต่ยังสามารถหลบหลีกการตรวจจับจากเรดาร์ศัตรูได้อย่างน่าทึ่ง ด้วยความเร็วระดับมาร์ค สองจุดสองห้า และระบบอาวุธที่มีความแม่นยำสูง ทำให้ เอฟ ยี่สิบสอง กลายเป็นราชาแห่งท้องฟ้าที่ไม่มีใครท้าทายได้ง่ายๆ อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของสหรัฐอเมริกาคือ เอฟ สามสิบห้า Lightning อี ซึ่งถือเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ล้ำสมัยที่สุดในยุคนี้ ด้วยความสามารถแบบมัลติฟังก์ชันที่สามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งกลางวัน กลางคืน และในสภาพอากาศที่เลวร้าย นอกจากนี้ยังมาพร้อมเทคโนโลยีล่องหน การประมวลผลข้อมูลขั้นสูง และการสื่อสารแบบเรียลไทม์ทำให้ เอฟ สามสิบห้า เป็นมากกว่าเครื่องบิน แต่คือระบบสงครามครบวงจรในรัสเซีย Sukhoi เอส ยู ห้าสิบเจ็ด คือความภาคภูมิใจล่าสุดที่ถูกออกแบบมาเพื่อต่อกรกับ เอฟ ยี่สิบสอง และ เอฟ สามสิบห้า โดยเฉพาะ ด้วยความเร็วระดับมาร์ค สอง ความคล่องตัวสูง และความสามารถในการบรรทุกอาวุธภายในตัวเครื่อง เอส ยู ห้าสิบเจ็ด จึงเป็นคำตอบของรัสเซียต่อการแข่งขันกับโลกตะวันตก ขณะเดียวกัน จีนก็ก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นสำคัญด้วย Chengdu J ยี่สิบ เครื่องบินล่องหนที่เป็นสัญลักษณ์แห่งการก้าวเข้าสู่เวทีการบินระดับโลกของจีน J ยี่สิบ โดดเด่นด้วยระยะปฏิบัติการที่ไกล ความสามารถในการล่องหน และระบบอาวุธที่ทันสมัย ทำให้จีนมีบทบาทในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกมากยิ่งขึ้น ส่วนยุโรปเองก็มี Eurofighter Typhoon ที่เป็นผลจากความร่วมมือระหว่างอังกฤษ เยอรมนี อิตาลี และสเปน เครื่องบินรุ่นนี้มีสมดุลระหว่างความเร็ว ความแม่นยำ และระบบอาวุธที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามภารกิจ อีกทั้งยังมี Dassault Rafale ของฝรั่งเศสที่โดดเด่นทั้งในการรบทางอากาศ การโจมตีภาคพื้นดิน และการลาดตระเวน ด้วยเทคโนโลยีเรดาร์และการออกแบบแบบบูรณาการ ทำให้ Rafale เป็นหัวใจหลักของกองทัพฝรั่งเศสและถูกส่งออกไปยังหลายประเทศทั่วโลกนอกจากนี้ General Dynamics เอฟ สิบหก Fighting Falcon ยังคงยืนหยัดเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีประสิทธิภาพและคุ้มค่ามากที่สุด ด้วยราคาที่เข้าถึงได้ง่าย การบำรุงรักษาที่ไม่ซับซ้อน และความสามารถที่พิสูจน์แล้วในสนามรบ เอฟ สิบหก ถูกใช้งานโดยกว่า ยี่สิบห้า ประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยด้วย ส่วน เอฟ สิบห้า X Eagle Eye เป็นการพัฒนารุ่นเก่าของ เอฟ สิบห้า ให้ทันสมัยขึ้น ทั้งในด้านเรดาร์ ความสามารถในการบรรทุกอาวุธ และประสิทธิภาพในการรบที่เหนือกว่าเดิม ขณะที่ประเทศเล็กแต่ทรงพลังอย่างสวีเดนก็มี Saab เจ สามสิบเก้า Gripen ซึ่งเป็นเครื่องบินที่มีความคล่องตัวสูง ราคาย่อมเยา และสามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับระบบอื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจคือ ฟาลบห้าสิบ Golden Eagle ของเกาหลีใต้ที่ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากสามารถใช้ได้ทั้งฝึกนักบินและปฏิบัติการรบจริง ในขณะเดียวกัน เจ เอฟ สิบเจ็ด Thunder ที่จีนพัฒนาร่วมกับปากีสถานก็กลายเป็นทางเลือกสำหรับประเทศที่มีงบจำกัดแต่ยังต้องการประสิทธิภาพสูง เช่นเดียวกับเมกลบสามสิบห้า ของรัสเซียที่พัฒนาต่อจากเมกลบยี่สิบเก้า ให้ทันสมัยยิ่งขึ้นด้วยเรดาร์และระบบอาวุธใหม่ในอินเดียมีการพัฒนาเครื่องบินภายในประเทศอย่าง HAL Tejas เพื่อลดการพึ่งพาต่างชาติ ขณะที่ตุรกีและจีนก็กำลังพัฒนาเครื่องบินรุ่นใหม่ เช่น เอฟ ซี สามสิบเอ็ด ที่จะเป็นคู่แข่งโดยตรงของ เอฟ สามสิบห้า แม้แต่เครื่องบินรุ่นเก่าอย่าง เอฟ สี่ Phantom ไอ Mirage สองพัน หรือ Tornado ก็ยังมีบทบาทสำคัญในหลายประเทศ เนื่องจากความทนทานและความสามารถในการอัปเกรดให้ทันสมัย โลกของเครื่องบินขับไล่ในปี สองพันยี่สิบห้า เป็นการรวมตัวของเทคโนโลยีล้ำสมัย วิศวกรรมชั้นยอด และความทะเยอทะยานของแต่ละชาติ บางรุ่นเน้นความเร็ว บางรุ่นเน้นพลังยิง บางรุ่นเน้นความคุ้มค่า แต่ทั้งหมดนี้คือผลงานที่สะท้อนถึงความอัจฉริยะของมนุษยชาติสงครามทางอากาศในอนาคตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อเครื่องบินขับไล่กำลังก้าวสู่ยุคใหม่ของเทคโนโลยีแห่งอนาคต หลายประเทศเลือกใช้ทั้งเครื่องบินรุ่นใหม่ที่มีราคาแพงและเครื่องบินรุ่นเก่าที่ได้รับการอัปเกรดให้มีความสามารถใกล้เคียงรุ่นใหม่ เช่น อิสราเอลที่อัปเกรด เอฟ สิบห้า และ เอฟ สิบหก ด้วยระบบอาวุธและการสื่อสารที่ทันสมัย ทำให้ยังคงต่อกรกับภัยคุกคามยุคใหม่ได้ไม่ต่างจากเครื่องบินรุ่นล่าสุด อีกทั้งแนวโน้มมาอย่าง Network Centric Warfare ทำให้เครื่องบินยุคใหม่สามารถรับส่งข้อมูลกับเรือรบ ดาวเทียม และฐานภาคพื้นดินแบบเรียลไทม์ ช่วยให้นักบินตัดสินใจได้อย่างแม่นยำและรวดเร็วประเทศอย่างญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ก็กำลังพัฒนาเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ หก เช่น Mitsubishi F ของญี่ปุ่น ที่คาดว่าจะติดตั้งอาวุธพลังงาน Directed Energy Weapon และสามารถควบคุมฝูงโดรนได้หลายลำพร้อมกัน ซึ่งเป็นการปูทางสู่ยุคของฝูงบินอัจฉริยะที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ และข้อมูลขนาดใหญ่ เอ ไอ เองเริ่มมีบทบาททั้งในการช่วยนักบินตัดสินใจ ระบบป้องกันอัตโนมัติ และการประสานงานกับเครื่องบินไร้นักบิน ความได้เปรียบในสงครามอนาคตจะไม่ใช่แค่เรื่องการซ่อนตัว แต่คือใครสามารถเข้าถึงข้อมูลได้รวดเร็วและแม่นยำที่สุดในตะวันออกกลาง ประเทศอย่างซาอุดิอาระเบียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้ลงทุนอย่างมากในเครื่องบินขับไล่รุ่นท็อปจากสหรัฐและยุโรป พร้อมระบบสนับสนุนภาคพื้นดินที่ครบครัน ทำให้กองทัพอากาศมีขีดความสามารถสูงอย่างน่าทึ่ง ส่วนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยมี JAS สามสิบเก้า Gripen มาเลเซียมี เอส ยู สามสิบ เอ็ม เค เอ็ม อินโดนีเซียกำลังพิจารณา Rafale และ เอฟ สิบห้า เอ็กซ์ ขณะที่เวียดนามมี เอส ยู ยี่สิบเจ็ด และ เอส ยู สามสิบ ทั้งหมดนี้สะท้อนการแข่งขันที่ร้อนแรงในภูมิภาค เครื่องบินขับไล่ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือการรบ แต่ยังเป็นเครื่องมือทางจิตวิทยาที่สร้างความได้เปรียบทางการทหาร เพราะผู้ที่มีเครื่องบินที่เหนือกว่ามักจะเห็นศัตรูก่อนและตัดสินใจได้ก่อน ซึ่งอาจเป็นความแตกต่างระหว่างชัยชนะและความพ่ายแพ้ในเสี้ยววินาทีในอนาคต เครื่องบินขับไล่อาจเป็นเพียงส่วนหนึ่งของระบบรบที่ใหญ่ขึ้น โดยทำงานร่วมกับโดรน ยู เอฟ ที่สามารถเข้าพื้นที่อันตรายก่อนและตรวจจับเป้าหมายแทนเครื่องบินหลัก กลยุทธ์การผสมผสานระหว่างเครื่องบินราคาแพงและเครื่องบินราคาย่อมเยา ร่วมกับการใช้โดรนกำลังกลายเป็นแนวทางหลักของหลายประเทศ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการประสานงานกับหน่วยอื่น ๆ เพราะสงครามยุคใหม่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในท้องฟ้า แต่ครอบคลุมถึงไซเบอร์ สเปซ ดาวเทียม และข้อมูลมหาศาลที่หมุนเวียนตลอดเวลา ประเทศไทยเองก็กำลังก้าวไปข้างหน้า โดยการอัปเกรด JAS สามสิบเก้า Gripen และลงทุนในระบบโดรนเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติการ เครื่องบินขับไล่ในปี สองพันยี่สิบห้า จึงไม่ใช่เพียงเครื่องบินอีกต่อไป แต่คือศูนย์บัญชาการลอยฟ้า เป็นเครื่องมือยุทธศาสตร์ และเป็นอนาคตของสงครามที่ทุกประเทศต้องเร่งพัฒนาเพื่อความอยู่รอดในสนามรบแห่งอนาคตต่อเนื่องจากวิวัฒนาการของเครื่องบินขับไล่ในปัจจุบัน โลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่เทคโนโลยีทางการทหารไม่ใช่เพียงแค่เครื่องยนต์หรืออาวุธที่ทรงพลัง แต่ยังเน้นที่ระบบปัญญาประดิษฐ์ วงเล็บเปิด เอ ไอ วงเล็บปิด การวิเคราะห์ข้อมูลแบบเรียลไทม์ และความสามารถในการทำงานร่วมกับระบบอื่น เข้าในสนามรบอย่างไร้รอยต่อ แนวคิด Network Centric Warfare ไม่ได้เป็นเพียงแนวทางการรบ แต่กลายเป็นแกนหลักของการออกแบบเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่ เช่น เอฟ สามสิบห้า หรือ เอส ยู ห้าสิบเจ็ด ที่สามารถรับส่งข้อมูลกับเรือรบ ดาวเทียม หรือฐานบัญชาการภาคพื้นดินได้ทันที ทำให้เครื่องบินเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นนักรบเดี่ยวบนท้องฟ้า แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายการรบที่ซับซ้อนและทรงพลัง นักบินสามารถเห็นภาพรวมของสนามรบในทันทีผ่านการเชื่อมโยงข้อมูลจากหลายแหล่งแบบเรียลไทม์ ซึ่งกลายเป็นปัจจัยสำคัญต่อการตัดสินใจและการเอาชนะศัตรูในไม่กี่วินาทีเทคโนโลยีการล่องหนยังคงเป็นจุดเด่นของเครื่องบินยุคใหม่ เช่น เอฟ ยี่สิบสอง และ เอฟ สามสิบห้า ที่สามารถหลีกเลี่ยงการตรวจจับของเรดาร์ศัตรูได้อย่างน่าทึ่ง แต่ในขณะเดียวกัน หลายประเทศกำลังพัฒนาเรดาร์ที่มีความสามารถสูงขึ้นเพื่อรับมือกับเครื่องบินล่องหน เทคโนโลยีเรดาร์ อี เอ วงเล็บเปิด เอ ซี อี Electronically Scanned Array วงเล็บปิด จึงถูกพัฒนาขึ้นเพื่อให้มีประสิทธิภาพในการตรวจจับวัตถุที่ซ่อนตัวได้ดียิ่งขึ้น ความท้าทายระหว่างเทคโนโลยีการล่องหนและการตรวจจับจึงกลายเป็นการแข่งขันที่ไม่มีที่สิ้นสุด เช่นเดียวกับการพัฒนาระบบอาวุธที่แม่นยำและรวดเร็วมากขึ้น ในอนาคตอาจไม่ใช่แค่จรวดหรือปืนกลที่สำคัญ แต่เป็นอาวุธพลังงาน เช่นเลเซอร์หรือ Directed Energy Weapons ที่สามารถทำลายเป้าหมายได้ด้วยความเร็วแสงโดยไม่ต้องใช้กระสุนหรือหัวรบแบบเดิมอีกหนึ่งแนวโน้มสำคัญคือการทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องบินขับไล่และอากาศยานไร้คนขับ วงเล็บเปิด ยู วงเล็บปิด เครื่องบินรบอนาคตอาจมีนักบินเพียงคนเดียวที่ควบคุมฝูงโดรนขนาดเล็กหลายลำในเวลาเดียวกัน เพื่อสร้างเครือข่ายโจมตีหรือป้องกันที่ยืดหยุ่นและครอบคลุมพื้นที่กว้าง เทคโนโลยีนี้ได้เริ่มปรากฏให้เห็นแล้วในโครงการของสหรัฐ เช่น Loyal Wingman และ Skyborg ที่ใช้ เอ ไอ ควบคุมโดรนคู่หูให้บินข้างเครื่องบินขับไล่หลัก และสามารถทำภารกิจเสี่ยงอันตรายแทนมนุษย์ได้ ความสามารถในการบูรณาการระหว่างเครื่องบินขับไล่และโดรนแบบนี้จะเปลี่ยนวิธีการทำสงครามทางอากาศอย่างสิ้นเชิง เพราะไม่จำเป็นต้องให้เครื่องบินหลักเข้าใกล้เป้าหมายมากเกินไป แต่ให้โดรนเข้าปฏิบัติการแทน ทำให้ลดความเสี่ยงต่อชีวิตนักบินและลดค่าใช้จ่ายในการรบในด้านของการออกแบบและการวิศวกรรม เครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่มักถูกสร้างให้มีโครงสร้างที่เบาแต่แข็งแรง โดยใช้วัสดุคอมโพสิตและโลหะผสมพิเศษที่สามารถทนความร้อนและแรงกดอากาศมหาศาลได้ การออกแบบแอโรไดนามิกก็มีบทบาทสำคัญ เช่น การทำปีกให้มีรูปทรงที่ลดแรงเสียดทานหรือการออกแบบให้มีระบบควบคุมการบินแบบ Fly by wire ที่ช่วยให้นักบินควบคุมเครื่องบินได้อย่างแม่นยำแม้ในความเร็วสูง ความเร็วมาร์คสองหรือมากกว่านั้นเป็นเรื่องปกติสำหรับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ ขณะที่บางโครงการกำลังพัฒนาเครื่องบินความเร็วเหนือเสียงแบบ Hypersonic ที่อาจทำความเร็วได้มากกว่า มาร์คห้าซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในยุทธวิธีการรบทางอากาศหลายประเทศยังคงลงทุนมหาศาลในด้านการวิจัยและพัฒนาเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ หก ซึ่งจะเป็นการรวมเอาเทคโนโลยีขั้นสูงอย่าง เอ ไอ การควบคุมด้วยระบบอัตโนมัติ การประมวลผลข้อมูลขั้นสูง และอาวุธพลังงานเข้าด้วยกัน เครื่องบินรุ่นที่ หก เช่น Mitsubishi F ของญี่ปุ่น หรือ Tempest ของอังกฤษ ถูกออกแบบมาเพื่อสามารถปฏิบัติการในสนามรบที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น โดยทำงานร่วมกับระบบไร้นักบินและโดรน เอ ไอ หลายลำพร้อมกัน ความสามารถในการควบคุมแบบ Distributed System จะทำให้เครื่องบินเหล่านี้ไม่ใช่เพียงเครื่องบินลำเดียว แต่เป็นส่วนหนึ่งของฝูงบินอัจฉริยะที่เชื่อมโยงกันแบบเรียลไทม์ในด้านเศรษฐศาสตร์การทหาร ค่าใช้จ่ายในการพัฒนาและบำรุงรักษาเครื่องบินขับไล่สมัยใหม่สูงมาก เช่น เอฟ สามสิบห้า ที่มีค่าบำรุงรักษาสูงกว่ารุ่นก่อนหลายเท่า ทำให้บางประเทศเลือกใช้กลยุทธ์ผสมผสานระหว่างการใช้เครื่องบินรุ่นใหม่กับการอัปเกรดเครื่องบินรุ่นเก่าให้มีความสามารถใกล้เคียง เช่น การปรับปรุงระบบเรดาร์ อาวุธ และอิเล็กทรอนิกส์ให้ทันสมัย ทำให้เครื่องบินรุ่นเก่าสามารถยังคงแข่งขันได้โดยไม่ต้องใช้ต้นทุนมหาศาล ยกตัวอย่างเช่นอิสราเอลที่สามารถยกระดับ เอฟ สิบหก และ เอฟ สิบห้า ให้ใกล้เคียงกับสมรรถนะของเครื่องบินยุคใหม่ได้ด้วยเทคโนโลยีในประเทศ นอกจากนี้ บางประเทศยังหันมาใช้เครื่องบินขับไล่ราคาประหยัดที่สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลายแบบในเครื่องเดียว เช่น ฟ ห้าสิบ ของเกาหลีใต้ หรือ เจ เอฟ สิบเจ็ด ของปากีสถานที่ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในตลาดโลก